สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเชิญร่วมงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวระดับประเทศ เนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ ประจำปี 2565 ณ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทย บริเวณทุ่งมะขามหย่อง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันที่ 4-6 มิถุนายน 2565 โดยในวันที่ 5-6 มิถุนายน จะได้พบกับนิทรรศการ และกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆ มากมายด้านข้าว ที่จะมาจัดแสดงให้กับทุกท่านได้ชมชิมช็อปกันภายในงาน แม็กเรามาในช่วงนี้นะคะ นี่คือส้มโอผลผลิตจากฟาร์มของเราค่ะคุณผู้ชม แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือว่าที่เรารู้จักกันสั้นๆ ง่าย ๆ เรียกกันจนติดปากว่ามกอชเนี่ยเขามีการรับรองมาตรฐานนะคะ ให้กับส้มโอด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันได้ในช่วงนี้เลยค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ดินแดนแห่งเมืองผลไม้ โดยเฉพาะส้มโอ ที่มีคุณภาพดีและมีความเป็นอัตลักษณ์ ด้วยสภาพพื้นดินจังหวัดสมุทรสงคราม มีความอุดมสมบูรณ์แบบลักจืดลักเค็ม หรือน้ำกร่อยทำให้ส้มโอมีรสชาติดีกว่าพื้นที่อื่น โดยเฉพาะส้มโอขาวใหญ่ ซึ่งเป็นพันธุ์ดั้งเดิม มีลักษณะเด่นคือ ไม่มีเมล็ดกุ้งหรือกลีบของเนื้อส้มโอเป็นสีน้ำผึ้ง รสหวานธรรมชาติทำให้เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภค และที่สำคัญยังได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP และ GI การันตีคุณภาพ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน โดยเฉพาะสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตร และอาหารแห่งชาติหรือมกอช ได้เข้ามาสนับสนุนให้องค์ความรู้พัฒนาคุณภาพมาตรฐานส้มโอ ด้วยระบบ QR Trace on Cloud และผลักดันสินค้าเข้าสู่ตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์ DGT Farm เพื่อเป้าหมายในการปรับปรุงการผลิตสินค้าเกษตรให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะคะ ก็คือจะมีหน้าที่หลักในการที่จะกำหนดมาตรฐาน แล้วก็ส่งเสริมให้การนำมาตรฐานนั้นไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเองเนี่ยก็ได้มีการพัฒนาเครื่องมือขึ้นมาช่วยเกษตรกรที่เข้าสู่มาตรฐานแล้วนะคะ2อย่างก็คือ QR Test on Cloud นะคะกับ DGT Farm ค่ะ
ในสถานการณ์โควิด -19 ยุค New Normal นี้ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มกอช ได้ส่งเสริมความรู้เกษตรกรด้านการจำหน่าย และพัฒนาระบบตามสอบสินค้าเกษตร บนระบบ Cloud QR Trace on Cloud ของกลุ่มผลไม้ ให้สามารถจัดเก็บข้อมูลการตามสอบสินค้าเกษตรสู่ผู้บริโภค และบริหารจัดการใน QR Code ที่อยู่บนบรรจุภัณฑ์สินค้า ซึ่งทำให้เกษตรกรเกิดความสามารถในการแข่งขันบนตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์ DGT Farm เพิ่มขึ้น ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกผู้ซื้อ และการขายร่วมรายการถึง 1,350 ราย และมีสินค้าที่มีมากกว่า 1,700 รายการ
การจัดทำ QR Test on Cloud เนี่ยนะคะก็เพื่อให้เหมาะสำหรับเกษตรกรรายเดี่ยว เกษตรกรกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการที่ได้การรับรองตามมาตรฐานสินค้าเกษตรนะคะ มาตรฐานการปฏิบัติการทางเกษตรที่ดีนะคะ หรือที่เรียกกันว่า GAP รวมไปถึงเพื่อให้มีการปรับปรุงคุณภาพการผลิตสินค้า แล้วก็สามารถที่จะตามสอบย้อนกลับได้ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค รวมไปถึงให้กับผู้ประกอบการหรือกลุ่มเกษตรกรนี้มีความพร้อมในการนำสินค้าเข้าสู่เว็บไซต์ DGT Farm ของมกช.ค่ะ
ในภาคการเกษตรของไทย เกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ส้มโอ อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ได้นำความรู้จากการอบรมมาปรับใช้ ผ่านระบบ QR Trace on Cloud ที่ช่วยส่งเสริมการผลิตส้มโอคุณภาพ และก้าวสู่การจำหน่ายในตลาดสินค้าเกษตรออนไลน์ DGT Farm ที่ได้รับการส่งเสริมจากมกอช และเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสมุทรสงคราม
ทางเกษตรระดับจังหวัดเนี่ยได้ลงมาให้การแนะนำว่าเราควรจะทำเป็นเกษตรแปลงใหญ่ ในแปลงใหญ่ของเรานี้จะได้มาตรฐานอยู่ 2 อย่างคือ 1 GAP แล้วก็ 2 จะได้สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ที่ได้มาตรฐาน GAP ได้นี่ทำให้เกษตรกรนี่จะได้รู้ว่าเราควรจะทำไงที่ได้ผลผลิตที่ปลอดภัยนะครับ แต่ตอนนี้เรามีสมาชิกที่เป็นแปลงใหญ่เนี่ย34 คนครับ มีเนื้อที่อยู่ในกลุ่มแปลงใหญ่เนี่ย200 ไร่ ตัวนี้เป็นดีมากเลยตั้งแต่ ได้ทำการตลาดมา เพราะว่าบกช.มาถึงนี่ก็จะเป็นการขายในระบบออนไลน์ทำให้เรารู้ว่าการขายแบบนี้เราจะรู้ว่าต้นทางเนี่ยเขามายังไง แล้วขายไปแล้วเนี่ยสามารถตรวจสอบย้อนกลับมาได้
QR Test เนี่ยถ้าผมมองประโยชน์นะ มันมองประโยชน์เป็นสองตัว ตัวแรกก็คือผู้ซื้อได้ประโยชน์ในทางรู้จักสวน สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะต่อรองกับสวนได้ ประการที่สองที่ผมมองก็คือนะประโยชน์ของเกษตรกรเอง เกษตรกรสามารถจะโปรโมตตัวเองได้ ก็ขอเชิญชวนให้เกษตรกรที่พร้อมใช้ช่องทางออนไลน์อีกทางหนึ่งเป็นการขายสินค้าของเรา ก็จะทำให้ส้มของเราเนี่ยขายง่ายราคาเป็นไปตามที่เราต้องการ เนื่องจากเราติดต่อกับผู้ซื้อโดยตรง ขอเชิญให้ท่านผู้บริโภคครับ เข้ามาซื้อสินค้าในออนไลน์ของกลุ่มเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ก็จะได้สินค้าที่ได้มาตรฐาน มีความเชื่อถือ
ฝ่ายเกษตรเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยก็มีอยู่หลายส่วนนะครับในฝ่ายเกษตรของเราเนี่ยตั้งแต่ทางด้านสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเนี่ยเราก็มีหน้าที่ที่จะขับเคลื่อนนโยบายด้านการเกษตรนะฮะการภาคผลิตการเกษตรเนี่ยทั้งระบบไปด้วยกันนะครับก็จะเชื่อมโยงกับหน่วยงานที่ทำหน้าที่กับมกช.นะครับเพื่อที่จะเอามาตรฐานตรงนั้นมาส่งเสริมในระบบแปลงใหญ่นะครับสำหรับในจังหวัดสมุทรสงครามนี้นะครับเกษตรกรในพื้นที่ต้องเรียนว่า ให้ความร่วมมือกับทาง ส่วนเจ้าหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับดีมากๆ
เห็นแว่วๆมานะคะน้องๆในฟาร์มบอกว่าเนี่ยผลผลิตล็อตแรกออกมาดีนะคะว่าจะทำให้ได้มาตรฐานของมกอชจะได้ส่งขายได้ราคานะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสร้างมาตรฐานให้กับส้มโอได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าวันนี้คุณผู้ชมคะใครที่สนใจเรื่องราวของการทำการเกษตรติดตามคนไทยหัวใจเกษตรนะคะเราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 5 นาฬิกาทางช่อง MCOT HD กดหมายเลข 30 ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะปุ๊กพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
อีกอันหนึ่งก็เป็นการ ที่ทำถนนนะครับในพื้นที่ ที่พี่น้อง ขบวนการประชาชนนะครับ เพื่อสังคมนะครับหรือพี่น้องพีมูฟเนี่ยนะครับได้ร้องขอให้เราดำเนินการในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นสายที่2สายแรกเนี่ยดำเนินการแล้ว นะครับโดยได้รับความร่วมมือจากกองบัญชาการกองทัพไทยโดยฐานพัฒนา นะครับเส้นทางแรกเนี่ยตอนนี้ เราเป็นเส้นทางที่เราวางไว้ประมาณ3กิโลกว่าเราทำไปประมาณ 50% แล้วคิดว่าสิ้นเดือนมิถุนายนเนี่ยสายเส้นทางแรกจะเสร็จอันนี้เป็นเส้นทางที่2ประมาณ2กิโลนิดๆนะครับก็ทำในพื้นที่ในบริเวณนั้นที่จะดูแลพี่น้องเกษตรกรในชุมชนสันติพัฒนานะครับเพื่อใช้สัญจร นะครับเป็นชุมชนที่พี่น้องประชาชนได้เรียกร้องให้เราได้ดูแลเรื่องการอำนวยความสะดวกที่เหลือจะเป็นการอนุมัติอนุญาตเรื่องของ การสร้างวัดนะครับสถานที่ราชการนะครับเรื่องของมูลนิธิ จุฬาภรณ์นะครับ ราชวิไลจุฬาภรณ์นะครับที่ได้มาใช้ที่สปก.ในการสร้างแหล่งเรียนรู้อันนี้เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับพี่น้องเกษตรกรใน เขตปากช่องเขตนครราชสีมา นะครับในเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของการนวัตกรรมต่างๆเรื่องของโคกหนองนาเรื่องของการ ที่จะทำให้พื้นที่การเกษตรมีศักยภาพนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการรายงานความก้าวหน้าเรื่องของ One Map นะครับ เรื่องของการนำพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ One Map ที่พวกเราได้ ติดตามกันถึงความก้าวหน้าวันนี้ คณะรัฐมนตรีได้มีมติ นะครับทั้งเห็นชอบแล้วก็รับทราบในจำนวน 22 จังหวัดแล้วเนี่ยสปก.ตอนนี้เรากำลังตั้งคณะทำงานในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปทั้งเรื่องของการ ปฏิบัติตามมติครม.ที่จะต้องประกาศหรือว่าทำกฎหมายตัวนี้ให้แล้วเสร็จภายใน360 วัน